ทำไมผมของเซนอิสึเป็นสีเหลือง ไม่ฟังอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเพื่อไม่พลาดโปรดแต่ละครเรื่องเล่าสนุกๆแบบนี้นะ อากาสุมะเซนอิสึเด็กหนุ่มผมสีเหลือง ใส่เสื้อฮาโอริสีเหลืองลายสามเหลี่ยมลายเหมือนปู่คุวาจิมะจิโกโร่อาจารย์ของเขาและเคยเป็นเสาหลักรุ่นก่อนเซนอิสึรักคุณปู่คุวาจิมะมาก เขาเป็นคนชอบผู้หญิงน่ารักพี่ว่าออกจะจู่โจมหนักเลยแหละ ซึ่งอดีตเขาเคยถูกผู้หญิงโกงเงินและหนีไปกับชายอื่น จนได้ปู่คุวาจิมะนำเงินมาใช้หนี้แทนให้รับอุปการะเซนอิสึเพื่อฝึกวิชาและมาเป็นผู้สืบทอด เนื่องจากคุวาจิมะเห็นพรสวรรค์ในตัวเขา ผ่านการฝึกหนักอย่างโหดของคุณปู่ด้วยความที่เขาเป็นคนขี้ขลาดตาขาววันหนึ่งเขาทนไม่ไหวจึงต้องหนีไปซ่อนบนต้นไม้ใหญ่ แล้วจู่ๆฟ้าก็ผ่าลงมาเต็มๆ พี่ว่าถ้าเป็นคนปกติคงไม่รอดอ่ะ ปู่ตกใจมากแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยไม่เป็นอะไรเลย แต่ผมของเซนอิสึเขาดันกลายเป็นสีเหลือง เป็นที่มาของผมสีเหลืองของเขานั่นเอง แต่ตอนเซนอิสึผมสีดำเนี่ยก็ดูน่ารักดีอีกแบบหนึ่งนะ คลิปต่อไปอยากให้พี่เล่าเรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะ พี่จะทยอยทำให้ทุกคนนะ